ไม่โทรไปหาตากับยายอะดูเขารับไหม แล้วก็ดู
พี่กับน้อง โทรก็โทรศัพท์ ชอบไหมคะ แฟรี่ยิ้มก่อนค่ะ เอาฟินนู้น ไม่นั่นเฉยๆนั่น
10 บาทมันได้กี่เหรียญสอง
เหรียญเดียว
เหรียญเดียว